จึงตังปูมาต้านตอนไหนตอนตองว่างเวลาใดก็ได้เช้าเที่ยงเย็นเธอกินได้หมดเลยนะคะเช้าเที่ยงเย็นกินได้หมดเลยเธอจ๋า เช้าเที่ยงเย็นกินได้หมดเลยกินเพื่อ กินเผื่ออะไรกินเผื่อสร้างภูมิคุ้มกันในร่างกาย อานาไซผิวออร่าเธอค่ะคุณบีขานะคะ ผู้ชายก็คือกินกินกินให้ความสดชื่นกับร่างกายเธอค่ะ นะ กินในตะกร้าก็ได้เลย สั่งเพิ่มเร็วค่ะร้อยมาขอบคุณมาค่ะคนทองไม่แนะนำนะคะที่ราคาคนทองไม่แนะนำนะคะที่รัก นะคะ มีส่วนผสมอะไรบ้างมี มีส้มที่เลือดมีบิ๊กเบอร์รี่มีอะเชอร่าเบอร์รี่เบอร์รี่กีวีเลมอน
วี กีวีเลมอนมะขามปอม
เธอตาอันนะมันเยอะมากเธอจ๋าแต่ว่าตัวนี้อันมันเป็นตัว ออร์แกนิกนะคะและอีกอย่างหนึงนะคะต้มจีนตัวนี้ไม่มีไม่มีน้ำตาลน้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์นะคะที่ราคา ทีเจนนี่ทานอนพนักงาน
เป็นวิตามินค่ะ พี่เจนขายบ้างไหมขายค่ะน้องโบ ชื่อว่าแม่เจนขายของค่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะที่ราคาเดี๋ยว เดี๋ยวโปรโมทนายพ่อพูดมาค่ะที่ราคา มาค่ะกดสั่งซื้อได้เลยนะคะจัมโบ้หกสิบซองนะคะในราคาสี่ร้อยสี่สิบบาทเจอจ้า ไม่ได้โยนนะคะที่รักขาเป็นเป็นกล่องเปล่าหรือเปล่าเป็นกล่องเปล่าหรือเปล่า